สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องกราฟและค่าสัมบูรณ์ของ z อ่าจาก z เท่ากับ a บวก bi เราจะได้ว่า absolute z เนี่ยก็คือ square root a กำลังสองบวก b กำลังสอง absolute z ก็คือค่าสัมบูรณ์นะหรือเอ่อเรียกอย่างหนึ่งว่าก็คือเป็นการหาขนาดของ z นั่นเองระยะทางของ z นะอ่ามาดูข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง absolute z มีค่าเท่ากับ root สามสามเก้าบวกด้วยสี่ สี่ สิบหกก็เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถอดออกมาได้ห้าเนาะอืมอ่ะต่อไปข้อที่สองข้อที่สอง absolute z เท่ากับ root หกหกสามสิบหกบวกด้วยแปดแปดหกสิบสี่รวมเป็นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยถอดออกมาได้สิบข้อที่สาม absolute z เท่ากับ root ห้า ห้า ยี่สิบห้า สิบสอง สิบสอง ร้อยสี่สิบสี่รวมเป็นร้อยหกสิบเก้า ร้อยหกสิบเก้าถอดออกมาได้สิบสามมันเป็นเลขที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วพวกนี้ ต่อมาข้อที่สี่ absolute z มีค่าเท่ากับ square root หนึ่งส่วนสี่บวกด้วยสามส่วนสี่รวมเป็นสี่ส่วนสี่ก็คือหนึ่งนั่นเองต่อไปข้อที่ห้าข้อที่ห้า absolute z มีค่าเท่ากับ square root root สามกำลังสองได้สามเนาะส่วนส่วนสี่บวกด้วยสามส่วนสี่ก็กลายเป็น root หกใช่ไหมสามบวกสามเป็นหกส่วนสี่ปรากฏว่าสี่ถอด root ได้นักเรียน root หกถอดไม่ได้ก็ติดไว้นะหารด้วยสองโอเคทีนี้มาดูการเขียนกราฟ เขียนกราฟก็ไม่มีอะไร อันนี้ แซด หนึ่งของเรามันเป็นตัวเดียวเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนเป็นคู่อันดับได้ก็คือสามกับสอง อันนี้ก็ลบหนึ่งกับสาม อันนี้ก็ลบสองกับลบสี่ อันนี้ก็ห้ากับลบสาม อันนี้ก็ลบสามกับหนึ่งเนาะ พอเราได้จุดคู่อันดับปุ๊บ เราก็ไม่ยากละ เราเอาจุดมาลงกราฟได้เลยแกนของเรานั้นแกนนอนก็คือแกน x อันนี้ก็คือแกน y นะอ่าแกน x ของเรานี่สูงสุดห้านะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นักเรียนก็แบ่งสเกลให้มันเท่าๆกันนะ แกน y สูงสุดสาม หนึ่ง สอง สาม ข้างล่างล่ะ ข้างล่าง ข้างล่างก็ต้องลบสี่นะ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ อันนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค อันแรกก่อน สาม คู่กับสอง สาม คู่กับสอง ก็อยู่ตรงนี้ อันนี้คือ แซด หนึ่ง ต่อไป ลบหนึ่ง สาม ลบหนึ่ง สาม อยู่ตรงนี้ อันนี้คือ แซด สอง ต่อไป ลบสอง ลบสี่ ลงมาล่าง อันนี้คือ แซด สาม ต่อไป แซด สี่ ห้า คู่กับลบสาม ห้า คู่กับลบสาม อยู่ตรงนี้ ต่อไป ลบสาม หนึ่ง ลบสาม หนึ่ง อยู่ตรงนี้ อ่า ครูเขียนให้ชัดๆเลย อันนี้เป็นจุดธรรมดานะครับ อันนี้ ครูต่อเลยนะ เรียนก็พอดเอาแล้วกัน ไปดูกราฟของจำนวนเชิงซ้อนที่อยู่ในรูปของ absolute บ้างนะ ข้อที่หนึ่ง absolute z ลบ a เท่ากับ r อันนี้จะเป็นกราฟวงกลม มีจุดศูนย์กลางคือคู่อันดับ a ศูนย์ นักเรียนสังเกตดู a ของเราเนี่ยมันติดลบ แต่มันอยู่ใน absolute นะ เพราะฉะนั้นจุดศูนย์กลางจะเป็น a ส่วนไอ้อีกตัวหนึ่งอ่ะมันอยู่ที่ b แต่ปรากฏว่า b มันไม่มีไง มันก็เลยกลายเป็นศูนย์ ก็คือ a ศูนย์ รัศมีเป็น r นะ ทีนี้ถ้ามันมีน้อยกว่าหรือเท่ากับนี่แสดงว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนี่แสดงว่า วงกลมเหมือนกัน เป็นรัศมี r เหมือนกัน แต่จะต้องมีการแรงเงา นะ มีการแรงเงาด้านในของวงกลมนะ มันน้อยกว่า เออ ข้อที่สาม absolute z ลบ a ลบ bi น้อยกว่าหรือเท่ากับ r อันนี้จุดศูนย์กลางจะอยู่ที่ a กับ b รัศมี r แล้วก็แรงเงาด้านในเหมือนกันน้อยกว่า แต่ถ้ามากกว่าแรงเงาด้านนอกนะ วิธีการจับง่ายๆ อ่ามาดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเราดูเป็นวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่คู่อันดับ หนึ่ง คู่กับศูนย์ มันมันไม่มี b นะ รัศมีสาม อ่าทีนี้เนื่องจากว่าเราไม่ได้ใช้วงเวียน นักเรียนสามารถทำอย่างนี้ นักเรียนลงจุดศูนย์กลางก่อนเนาะ ครูลงหนึ่งคู่กับศูนย์อยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็รัศมีสามหน่วย นักเรียนก็ วัด ออกไปทางซ้าย สาม หน่วย หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ใส่จุดไว้เนาะ นับขึ้นบน สาม หน่วยนะ หนึ่ง สอง สาม ขึ้นไปตรงนี้ จากจุดศูนย์กลางนับขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม เออ ทีนี้ไปข้างๆ ข้างๆก็ต้องเป็น หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม อยู่ที่ลบสอง ใส่จุดเอาไว้ ลงล่าง หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ ตรงนี้คือลบสาม อ่า พอเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ นักเรียนก็เขียนเป็นวงกลม ซึ่งจริงๆแล้วเราต้องใช้ วงเวียนวาดนะ ทีนี้ถ้าเราไม่มีนักเรียนก็ เขียนให้มันโค้ง ว้าว <laughs> ต้องขออภัย มันไม่กลมซะแล้ว ไม่นะ เออ อ่า ได้วงกลมขึ้นมา ข้อนี้ก็แรงเงาด้านในนะ วิธีการแรงเงา ก็ นักเรียนขีดเส้นก็ได้ ขีดเส้น นี่แรงเงาข้างใน โอเคนะ ทีนี้มาข้อที่สอง วงกลมมีจุดศูนย์กลาง ตอนนี้มี B เข้ามาแล้ว จุดศูนย์กลางก็คือ สี่ ไอ้นี่บวกสองต้องเอาออกเป็นลบสองนะ รัศมีสาม แรงเงาด้านในเหมือนกัน เพราะว่ามันน้อยกว่าหรือเท่ากับนะ อ่ะ เราก็ลง หนึ่ง สอง สาม สี่ คู่กับลบสอง หนึ่ง สอง อ่ะ ตรงนี้นะ จุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้ รัศมีสาม นับขึ้นสามช่อง หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้เลย นับไปซ้ายสามช่อง หนึ่ง สอง สาม อยู่ตรงนี้ ไปขวาสามช่อง สี่ ห้า หก เจ็ด อยู่ตรงนี้ ลงล่างสามช่อง สอง สาม สี่ ห้า อยู่ตรงนี้ อ่า อ่า ทีนี้เราก็ ทำเป็นวงกลม อืม แรงเงาด้านในนะ อ่า โอเค ไปข้อที่สามเลย ข้อที่สามอ่า วงกลมมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ สองกับหนึ่ง รัศมีสี่หน่วย หนึ่ง สอง คู่กับหนึ่ง อ่า อยู่ตรงนี้นะ จุดศูนย์กลาง นับขึ้นสี่ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นเลขห้าเนาะ ไปขวาสี่ช่อง สอง สาม สี่ ห้า หก ลงล่างสี่ช่อง ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปซ้ายสี่ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้ เอาไม่ใช่ ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้นะ ขึ้นสี่ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้ เออ เรา เราพอดจุดสี่ เอ่อ ทั้งหมดห้าจุดด้วยกัน เพื่อ เพื่อเป็น เพื่อเป็นโครงร่างนะ ทีนี้เราก็จะลากวงกลมแหละ เราจะเชื่อมจุดทั้งหมดนะ อ่า เราจะเชื่อมจุดทั้งหมดนี้ เออ ข้อนี้บอกว่ามากกว่า นักเรียนมากกว่า แสดงว่าแรงเงาด้านนอก เพราะฉะนั้นครูจะแรงเงาแบบนี้นะ เออ อยู่ด้านนอก อ่า ข้อต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่ R E Z อ่า คำว่า R E หมายถึงส่วนจริง ส่วนจริงก็คือ x นั่นเอง x น้อยกว่าสอง อ่า นักเรียนก็ หนึ่ง สอง อันนี้เราจะเห็นว่ามันไม่มีเท่ากับนะ เพราะฉะนั้นเมื่อมันไม่มีเท่ากับแสดงว่ามันจะเป็นเส้นประ มันจะเป็นเส้นประ ทีนี้คำว่าน้อยกว่าแสดงว่ามันอยู่ฝั่งซ้ายมือ นะ ฝั่งซ้ายมือของเส้นนี้นั่นเอง นักเรียนก็ลากเส้นตรงไป ประมาณนี้นะครับ ต่อไป ไอ เอ็ม ไอ เอ็ม ก็คืออะไรล่ะ คือ y เนาะ y มากกว่าหรือเท่ากับหก อ่า เพราะฉะนั้นครูมันมีเลขเดียวครูใส่หกตรงนี้เลย ใส่หกตรงนี้เลยนะครับ แล้วครูก็ลากเส้น อ่า ไอ้นี่คือ y เท่ากับหกนะ ทีนี้มากกว่ามันก็ต้องอยู่ด้านบนเนาะ นักเรียนลาก ลาก เอียงก็ได้ตรงก็ได้นะ แล้วแต่นะ อ่า โอเค ศูนย์อยู่นี่ อ่า ครูต่อสมบัติของค่าสัมบูรณ์เลย หลังจากเขียนกราฟเป็นแล้วนะ อ่า ไปดูค่าสัม ค่าสมบัติของค่าสัมบูรณ์ ข้อที่หนึ่ง absolute z ทั้งหมดกำลังสอง มันจะไปเท่ากับ z คูณ z bar สามารถพิสูจน์ได้นักเรียนไปเขียนเอา ข้อที่สอง absolute z เท่ากับ absolute ของลบ z เท่ากับ absolute ของ z bar สามตัวนี้จะเท่ากัน เศษหนึ่ง absolute หนึ่งส่วน z จะเท่ากับหนึ่งส่วน absolute z ข้อสี่ คูณกันแยกได้ ข้อห้า บวกกันแยกแล้วไม่เท่านะ มันอาจจะเท่าหรือไม่เท่าก็ได้ มันจะอาจจะเท่าหรือน้อยกว่านะ ข้อที่หก ลบกันเนี่ย มันก็จะมากกว่าหรือเท่ากับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นคูณนะแยกได้จริงๆ อ่า นักเรียนเพิ่ม นักเรียนเพิ่มตรงนี้ลงไป เพิ่มข้อห้าเนาะ ข้อห้า absolute ของ แซด หนึ่ง หารด้วย แซด สอง มันแยกได้เหมือนกัน อย่างนี้ เออ เมื่อตัวหารไม่เป็นศูนย์นะ ตัวนี้เนาะ absolute z สอง ไม่เท่ากับศูนย์ เพิ่มอีกอันหนึ่ง absolute ของ z กำลัง n สามารถแยกได้เป็น absolute z ทั้งหมดกำลัง n อ่า อ่า ขออภัยครูเขียนเลขผิดซะแล้ว เมื่อกี้ข้อหกแล้ว อันนี้ก็ต้องเป็นข้อเจ็ดกับข้อแปดเนาะ เจ็ดกับแปด อ่า โอเค ตามนี้นะครับ เพิ่ม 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 อ่า มาดูข้อที่หนึ่ง absolute ของลบ หก ไอ มันมีตัวเดียว มีตัวเดียวเนี่ยไม่ต้องไปรูทรูทอะไรละ ตอบเลย หก ไอ้สองตัวก็ต้องเป็น square root สี่บวกยี่สิบห้า ก็เป็น root ยี่สิบเก้า ต่อไปข้อที่สาม ก็ square root root สามกำลังสองได้สามบวกด้วยสอง สอง สี่ เป็น root เจ็ด ต่อไปอันนี้ก็เป็น square root หนึ่งส่วนสี่บวกสามส่วนสี่นะ ทีนี้มันยกกำอ้าว มันยกกำลังสองด้วย ตัวนี้นะ มันยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น หนึ่งกำลังสองเท่ากับหนึ่ง ต่อไปข้อที่ห้า ข้อที่ห้าอ่าเราแยกเลย การคูณหารเราแยกได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราใส่รูท สี่บวกหนึ่ง อย่าลืมวงเล็บแรกมันมีกำลังสอง เราก็กำลังสองเข้าไป อันนี้ก็รูทหนึ่งบวกหนึ่งทั้งหมดกำลังหก ข้างล่างก็รูท สี่ สี่ สิบหกบวกสาม สาม เก้าทั้งหมดยกกำลังสอง เราก็เท่ากับมาไอ้รูทสี่บวกหนึ่งก็คือห้าเนาะรูทห้ากำลังสองก็ได้ห้า อ่า ไอ้นี่รูทสองกำลังหกก็คือสองกำลังสาม ก็เป็นแปด ข้างล่างได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า รูทยี่สิบห้ากำลังสองก็เหลือยี่สิบห้า ตัดทอน ห้า หนึ่ง ห้า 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 ยี่สิบห้า ตอบเศษแปดส่วนห้านะครับ อ่าโอเค นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดที่สี่ แบบหัดที่ห้านะ ขออภัย โอเคครับ สวัสดีครับวันนี้ พบกันใหม่คลิปถัดไป อย่าลืมติดตามนะ ครูจะส่งให้